กินเมล่อนไม่หมดเก็บยังไงให้หวานขึ้นเรื่อยๆ หลายคนคิดว่าเวลาเลือกเมล่อนต้องดูก้นหรือดูตาเมล่อน จริงๆ แล้วความหวานถูกชาวสวนกำหนดมาแล้ว ในห้างทั่วไปทางสวนจะตัดที่ความหวาน 11 บริก ไม่เกิน 13 บริก ความหวานก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามระยะเวลา ส่วนห้างโมเดิร์นเทรดห้างยกระดับขึ้นมาหน่อย ทางสวนจะตัดที่ความหวาน 15 บริกขึ้นไป ถ้าในเชียงใหม่ตอนนี้ มีที่สวนนี้สวนเดียวที่ทำบริกได้สูงสุดแม่ต้อมสั่งมา 2 ลูกไซส์จัมโบ้ น้ำหนักลูกละประมาณ 2 กิโลครึ่ง ความหวานวัดได้ 17 บริก เป็นเมล่อนญี่ปุ่นสีส้มออเรนจ์ซากุระ ปลอดสารเคมีด้วย เกรดนี้ปกติถ้าขายในห้าง ลูกละเกือบ 400 แน่ แต่แม่ต้อมสั่งมาได้ในราคาลูกละ 190 บาท ราคาขึ้นอยู่กับขนาด ไซส์เล็กสุด 140 บาท นอกจากนี้ทางสวนยังบอกวิธีเก็บที่ถูกต้องมาให้ด้วย จะกินแค่ไหนให้ปอกแค่นั้น ที่เหลืออย่าเพิ่งปอก ใช้แรปถนอมอาหารห่อแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ ความหวานก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และก็ไม่เสียง่ายด้วย พอของมาถึงแม่ต้อมก็ถามสวนว่ากินได้หรือยัง สวนบอกว่าถ้าชอบกรอบๆกินได้เลย แต่ถ้าชอบแบบฉ่ำๆให้รอก่อน ทางสวนเขาลงทะเบียนเกษตรกรกับไปรษณีย์ไทย เพราะฉะนั้นจะจัดส่งเร็วกว่าพัสดุทั่วไป 2 ลูกนี้เสียค่าส่ง100 เดียว ค่าเมล่อนรวมค่าส่งยังถูกกว่าซื้อในห้างเกือบ 300 ใครชอบกินเมล่อนญี่ปุ่น เมล่อนสีส้ม แนะนำซื้อจากสวนนี้ได้เลย รับประกันความหวานแม่ต้อมแปะพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว สั่งจากสวนนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ไว้จะมาปอกอีกลูกนึงให้ดูตอนฉ่ำๆ รอดูกันด้วยนะ